วันพุธที่ 3 กรกฎาคม มาอีกรอบ เจอหมอกระดูก วันนี้มาฟังผล ยังต้องใส่บล็อก สปลินต์ที่นิ้วก้อยอยู่ วันนี้มาสายเพราะแท็กซี่พาไป เขาเรียกอะไรอะ พาไปผิดจุดหมายปลายทาง ก็เลยเสียเวลา คิวของเราก็เลยเลื่อนไป เลื่อนออกไป เราเลทไปครึ่งชั่วโมงโดยประมาณ แทนที่ตอน ก็เลยต้องนั่งรอหมอแบบนี้ มาหาหมอครั้งนี้นอกจากนิ้วที่ยังไม่หายดีแต่ดีขึ้นแล้ว เริ่มทำงานได้แล้ว มาใหม่ เคสมาใหม่ คือเท้าอาทิตย์ที่แล้วไปอ่างเก็บน้ำมา ไปเล่นน้ำ แล้วก็ลื่นจากห่วงยาง นิ้วนี้ไปกระแทกกับหินใต้น้ำ ดีที่ว่าใส่บีชชู ก็กระแทกแรงพอสมควร เพราะว่าเดินไม่ได้ เดินไม่ได้ เจ็บเท้าไป 2 วัน แล้วก็ยังคงบวมอยู่ แล้วก็จะมีรอยเขียวช้ำตั้งแต่ตรงนี้เลย ไปจนถึงข้อนิ้ว แล้วก็งอไม่ได้ ก็กะว่าจะคุยกับหมอ แต่พยาบาลบอกว่าหมออาจจะโฟกัสแค่ที่นิ้วก้อย ถ้าอยากจะหาพิเศษก็ต้องไป ER โถ ถ้วยถังกะละมังหม้อ เซ็งจริงเลย หาหมอที่นี่ ก็เดี๋ยวจะลอง เขาเรียกอะไร ลอง take chance คุยกับหมอว่าหมอจะสงเคราะห์ดูให้หน่อยได้ไหม หรือถ้าไม่ได้ก็พยายามลืมๆมันไป ก็เดินกะเผลกอยู่ตอนนี้ 3-4 วันละ ก็คิดว่าคงไม่มีอะไรร้ายแรง ความซวยมันช่วยไม่ได้ คนมันจะซวย บวกกับความเบ๊อะบะซุ่มซ่ามของตัวเอง ก็เป็นอย่างนี้ค่ะ ก็ไม่รู้จะทำไง เหมือนราหูอมยังไงไม่รู้ นี่ก็ห้องหมอนะคะ ก็อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมาก ตะกี้มีตัววัดความดัน แต่พยาบาลวัดเสร็จก็เอาออกไปแล้ว ตอนนี้ก็เป็นห้องเล็กๆเงียบๆ สำหรับรอเจอหมอกระดูก จบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ค่ะ <laughs> สวัสดีอเมริกา